บอ่ะอาจารย์เคขาวันนี้ปล่อยเลขธูปนะวันนี้ตั้งใจปล่อยเลขธูปขึ้นหัวให้เห็นแบบนี้เลย วันนี้ตั้งใจนะครับให้เราได้เห็นกันแบบนี้เลย นะครับเพื่อที่จะให้แฟนเพจได้ร่วมลุ้นไปกับพวกเรานะฮะอ่ะตอนนี้ครับอาจารย์ครับ แฟนเพจที่กำลังเข้ามาณขณะนี้ร่วมกันกดไลค์กดแชร์นะครับอ่ะแฟนเพจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่พลังวันความปังนะคะ ใครเข้ามาตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการไลฟ์สดนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเพจของคู่รักนักบุญอาจารย์ชัดอาจารย์เคค่ะ ซึ่งเป็นเพจจริงของเรานะที่รักนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เรามีเพจที่ประชาสัมพันธ์กันไว้ทั้งหมดอยู่ที่
สี่เพจ
สี่เพจด้วยกันนะคะ เพจของเรานะคะเป็นเพจการให้ตัวเลขฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งวันนี้อีกก็เหมือนกันใครที่ถูกใจในเรื่องของตัวเลข เดี๋ยวเราจะนะคะ
เอาโหอาจารย์
ประชาสัมพันธ์
เอาง่ายๆเลยกันเลขเลขแรกประเดิมประเดิมเลิกประเดิมชัยกันที่เลขห้าใช่ไหม
จ้ะ
เลขห้าหรือเลขอะไร
เลขห้าจ้ะอาจารย์
อาจารย์ว่าเลขอะไร
เลขห้าค่ะ
เลขห้านะอ่ะกดกระดิ่งเรียกทรัพย์หน่อยครับห้าเรียกทรัพย์หน่อย อ่ะแฟนเพจครับใครเข้ามาแล้วร่วมกันกดไลค์กดแชร์นะครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันเป็นสะพานบุญใครกดไลค์ใครกดแชร์ขอให้นะครับเรามีโชคหมู่ร่วมกันใครกดไลค์ใครกดแชร์อาจารย์ชัดขออนุโมทนาสาธุบุญให้ท่านมีโชคมีชัยโชคดีดวงดีไปด้วยกันถูกสามตัวตรงๆไปด้วยกันนะครับนะโอ้โห
นะหรือว่าอาจารย์อาจารย์
เดี๋ยวก่อนครับวันนี้วันนี้เดี๋ยวจะมีสามตัวแดงของอาจารย์ชัดวันนี้จะมีเอ่อเลขนอนมาของอาจารย์
จ้ะ ใช่แล้วก็มีเลขนอนมาของอาจารย์เคด้วยนะคะ
อาจารย์อาจารย์ช่วยเล่าเลขนอนมาให้ฟังแบบคร่าวๆได้ไหมแต่ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่าเนื้อเรื่องนอน
เลขนอนมา เลขนอนมา เล่าเนื้อเรื่องไม่ได้แต่ว่าตีมาแล้วได้สี่ได้สี่ตัวนะคะเลขนอนมาได้สี่ตัวเพราะฉะนั้นใครดูอยู่ตอนนี้นะคะพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาพี่จ๋าไหนใครเป็นแฟนใหม่ยังไม่ได้ชุดสองตัว ยังไม่ได้ชุดสองตัวเดี๋ยวอาจารย์เคจะบอกชุดสองตัวให้ใครยังไม่ได้ชุดสองตัวไหนใครเป็นแฟนแฟนเก่าการันตีหน่อยว่าอาจารย์เคปังจริงไหม อาจารย์เคปังจริงไหมเอ่ยแต่อาจารย์เคกับอาจารย์ชัดไปธุระจริงๆนะ
ซื้อไว้เรียบร้อย
ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วไปธุระมาจริงๆค่ะไปชะโงกทัวร์แถวแถวปั๊มน้ำมันมา
อ่ะเฉลยครับแฟนเพจครับ
จ้ะ
ปรบมือป้อนรับแฟนเพจ ปรบมือต้อนรับแฟนเพจอ่ะตอนนี้ครับ มาแล้วเลขสวยๆครับเลขสวยๆวันนี้ครับเลขสวยๆวันนี้ นะครับห้าหนึ่งสองสุดปัง ห้าหนึ่งสองสุดปังนะครับ
นี่คุณอ๋อยบอกว่ากจะหาเพจเจอเพจจริงเจอนะคะวันกว่ามาแล้วค่ะ
วันกว่ามาแล้ว ห้าหนึ่งสองสุดปังครับอ่าวันนี้ห้าหนึ่งสองสุดปังอาจารย์ชัดนะครับนะอย่าจะเดี๋ยว
พี่พี่พิมพ์ให้หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวจะเล่าให้แฟนเพจฟังว่าทำไมวันนี้ต้องเป็นห้าหนึ่งสอง
จ้ะ
ทำไมสามตัวแดงอาจารย์ชัดต้องเป็นห้าหนึ่งสองแฟนเพจจำได้ไหมครับว่าอาจารย์ชัดเนี่ยจะเอาเลขที่เกี่ยวพันกับชีวิตของอาจารย์ชัดมาให้เป็นสามตัวแดงทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถนะครับเลขที่บ้านหรือจะเป็นเลขโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่นะครับนะอาจารย์ชัดเองก็เลขนี้นะครับสำหรับเลขนี้ อาจารย์ชัดกับอาจารย์เคได้ไปเปิดสำนักงานออฟฟิศใหม่นะครับนะอาจารย์ชัดอาจารย์เคได้ไปเปิดสำนักงานออฟฟิศใหม่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับสำหรับแอดมินทีมแอดมินของอาจารย์ชัดอาจารย์เคซึ่งสถานที่ที่เปิดทำแอดมินนะครับเป็น
เลขห้องเหรอคะอาจารย์
เป็นเลขที่ห้องอ่า
อ่า
เป็นเลขที่ห้องนะครับที่เราไปเปิดเป็นสำนักงานออฟฟิศคือ หนึ่งห้าหนึ่งทับสอง
อ่า
หนึ่งห้าหนึ่งทับสอง
อ่าจริงๆแล้วเขาเป็นหนึ่งห้าหนึ่งทับสองเลขที่นะคะ
นะ ที่จริงเขามีที่จริงเขาเป็นหนึ่งห้าหนึ่งทับสองนะครับแต่อาจารย์ชัดก็เลยนะครับตัดมาให้เป็นห้าหนึ่งสอง
นะคะ
นะครับเพราะว่าหนึ่งมันมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหน้าหนึ่งหลังเนาะหนึ่งมันมีหนึ่งหน้าหนึ่งหลังอาจารย์ชัดก็เลยตัดมาเป็นห้าหนึ่งสองแทนนะครับอันนี้เป็นเลขที่เอ่อเป็นเลข ที่เขาเรียกว่าเป็นเลขที่ห้องเลขที่ห้องสำหรับที่อาจารย์ชัดไปเปิดทำออฟฟิศแอดมินนะครับก็
จ้ะ
วันนี้มาให้สามตัวแดงเลขนี้กันนะครับอาจารย์ชัดก็ได้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับนะซื้อหกนะซื้อขับขับไปไปมามาหกหกเที่ยวนะครับอาจารย์ชัดไปไปมามาหกเที่ยวเนี่ยนะครับซื้อไว้อย่างละใบใบละร้อยหกเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะ
มันมาห้องหนูค่ะอาจารย์ อาจารย์
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทันไหมอ่ะ
ทำไมมาเหมือนเลขอาจารย์ชัดเลยอ่ะ
เหมือนไหม
มาใกล้กันยังไง
แต่อันนี้ฝันจริงๆฝันจริงๆ
อะไรอีกอะไรอีกตัวหนึ่ง
เหมือนไหม อันนี้ฝันจริงๆตีแล้วได้อย่างนี้จริงๆ
อ่ะสองตัวกลางนะเหมือนอาจารย์ชัดละกัน
จริงปะนะ
แต่มันเลขทูบเลขทูบหน้านั่นเลย ขึ้นถูกใช่ไหมอาจารย์ชัดขึ้น
ขึ้นถูกค่ะ พี่ๆเห็นไหมพี่ๆเห็นไหมคะ เลขนอนมาอาจารย์เคค่ะ เลขนอนมาค่ะที่รักค่ะ พี่ๆเห็นเลขนอนมาไหมอยู่ตรงนี้นะ เลขฝันเขาไม่ให้อาจารย์แฟนเพจเขาไม่ให้อาจารย์พูดค่ะนะคะ นะ แฟนเพจเขาไม่ให้อาจารย์แค่พูดเห็นไหมจ๊ะ เห็นไหม ตรงนี้นะที่รักนะ ตรงนี้นะ มีสบู่ไหมมีจ้ะอาจารย์ใช้ปล่อย
ต้อนรับเลขที่สามกันครับ มาต้อนรับเลขที่สามกัน
อ่ามาต้อนรับเลขที่สามกันห้าแปดจริงๆห้าแปดก็เป็นเลขสวยนะอาจารย์
สวยมาก
แล้ว เลขสวยห้า แปดหกสุดปังนะคะ
ห้าแปดหกสุดปัง
อ่าห้าแปดนะคะ ในสูตรของหนูก็มีนะอาจารย์ในสูตรของหนูของหนูจะมีห้าแปดกับห้าหกค่ะอาจารย์
ห้าแปดหก สุดปัง อาจารย์ขามันกระดกเป็นเก้าได้นะ
จ๋า ก็หนูยังบอกแฟนเพจเลยปีนี้
ห้าแปดเก้า
ปีนี้ห้าอย่าลืมที่รักอย่าลืมซื้อห้าแปดเก้าด้วยนะปีนี้ห้าเก้ายังไม่มาด้วยนะอาจารย์ทั้งปีนี่จะปลายปีนี่จะปลายปีแล้วนะ
แต่เลขทูบเลขทูบงวดที่แล้วนี่คือห้าเก้าชัดๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
งวดนี้อาจจะมาห้าเก้าก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อืม
บางคนก็รอเลขบริจาคเพราะว่าเลขบริจาคเนี่ยแม่นมากวันนี้นะคะขอสรุปเลขบริเลขการการ เป็นยอดเงินที่ได้ร่วมทำบุญนะ ก่อนหน้านี้มีทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็วันนี้ทำบุญเพิ่มอีกนะคะรวมแล้วเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะนะคะบวก ซี เอฟ สินค้าวันนี้โอนเงินแล้วเรียบร้อยพี่ๆอย่าตกใจนะยังไม่ส่งเลยจนกว่าอาจารย์แค่จะจุดธูปเรียบร้อยแล้วอาจารย์แค่จะต้องขอเวลาหลังจากจุดธูปอีกสองวันเพื่อถ่ายเอกสาร แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยเขาใส่ไปในกล่องและถึงจะส่งสินค้าให้พี่ๆนะคะ
งวดนี้เราจะพยายามส่งช้าลงไปอีกนิดนึงประมาณสัก
ค่ะ
สามสี่ วัน นะครับหลังจากวันหวยออกแล้ว
จ้ะ จ้ะ
เพื่อให้เลขทูปเราอะไปถึงแฟนเพจในระยะเวลาที่พอพอเหมาะพอสมควร
คิด